สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ใหม่ค่ะ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องเศษส่วนนะคะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะมีมาตรฐานตัวชี้วัดต่างๆ ถึง สี่ ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนักเรียนนะคะจะสามารถบอกอ่านและเขียนเศษส่วนจำนวนคละแสดงปริมาณสิ่งต่างๆ และสิ่งต่างๆตามเศษส่วนจำนวนคละที่กำหนดให้ได้นะคะ และนักเรียนก็ยังสามารถเปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละที่ตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนะคะ การหาผลบวก ผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละที่ตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนะคะ และสุดท้ายก็คือนักเรียนจะสามารถแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนและจำนวนคละที่ตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความหมาย การอ่าน การเขียนเศษส่วนกันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถเข้าใจในความหมายของเศษส่วน สามารถเขียนและอ่านเศษส่วนได้นะคะ อ่า ในเรื่องของเศษส่วนเนี่ย นักเรียนเคยพบและเคยเรียนกันแล้วในตอนป .สาม นะคะ เป็นการเรียนในเรื่องของเศษส่วนเบื้องต้นนะคะ นักเรียนยังพอจำได้ไหมคะ ลักษณะของเศษส่วนเนี่ยมีการเขียนอย่างไรและอ่านอย่างไรคะอ่าลองดูตัวอย่างนี้นะคะ จะมีตัวเลขอะไรบ้างคะ มีเลขสาม มีเลขสี่ แล้วก็มีขีดนะคะ เครื่องหมายขีดขั้นอยู่นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ส่วนประกอบต่างๆ เรียกว่าอะไรบ้างนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ ตัวที่อยู่ข้างบนคือเลขสามนะคะ จะเป็นตัวเศษนั่นเอง และก็จะมีเครื่องหมายขีดขั้นไว้แบบนี้นะคะ ส่วนตัวด้านล่างนะคะ นั่นก็คือตัวส่วนนั่นเองค่ะ นักเรียน อ่า จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ การเขียนเศษส่วน ซึ่งเวลาเราอ่าน เราอ่านจากตัวเศษก่อนนะคะ นั่นก็คือเศษสามส่วนสี่นั่นเอง เศษสามส่วนสี่ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ อ่า อย่าลืมนะคะ ส่วนประกอบนะคะของเศษส่วน และการเขียนเนี่ยนักเรียนต้องเขียนให้เรียบร้อย ตัวบรรจงนะคะ เขียนให้ชัดเจน ไม่งั้นเราอาจจะงงและตาลายได้นะคะทุกคน อ่าคราวนี้เรามารื้อฟื้นกันหน่อยนะคะ นักเรียนลองดูภาพที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะอ่าให้นักเรียนช่วยกันค่ะ ส่วนที่ระบายสีของรูปใดแสดงเศษหนึ่งส่วนสองอ่าและนักเรียนจะทราบได้อย่างไรคะ ลองดูสิคะว่ามี รูปไหนบ้างที่แสดงถึงเศษหนึ่งส่วนสอง นักเรียนจำได้ไหมคะ อ่าลองดูนะคะ มีรูปใดบ้างคะ อ่ามีรูปจอจานนะคะ รูปยอผู้หญิงค่ะ และรูปคอควายค่ะ แสดงถึงเศษหนึ่งส่วนสอง อ่านักเรียนทราบได้อย่างไรคะ ว่ารูปทั้งสามรูปนี้แทนเศษหนึ่งส่วนสองคะ นั่นเป็นเพราะว่าทั้งรูปคอ จอ และยอผู้หญิงนะคะ ทุกรูปเนี่ยมีการแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันอ่านักเรียนดูตัวส่วนนะคะ เขาให้เรามาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองตัวส่วนคือสองฉะนั้นทุกแต่ละรูปต้องแบ่งเป็นสองส่วน และต้องเท่าเท่ากันด้วยนะคะ ต้องเท่ากันด้วยนะคะอ่าถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน และมีการระบายสีแค่กี่ส่วนคะ แค่หนึ่งส่วนเท่านั้นอ่าทำไมแค่หนึ่งส่วน เพราะเขาบอกว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองแสดงว่าระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราดูแล้วนะคะ รูปที่เป็นไปได้นั่นก็คือรูปคอ รูปจอและยอผู้หญิงนะคะอ่านักเรียนลองสังเกตรูปดอเด็กดูนะคะ นี่ที่ดอเด็กนะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนเหมือนกันค่ะ และก็ระบายสีหนึ่งส่วนเหมือนกัน แต่ทำไมเป็นเศษหนึ่งส่วนสองไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาแบ่งไม่เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ สีเขียวมีอยู่นิดเดียว ส่วนสีขาวเนี่ยใหญ่เลยนะคะอ่านักเรียนพอจะสังเกตออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเศษส่วนต่อไปกันค่ะ อ่าคราวนี้ให้ทุกคนช่วยกันดูนะคะ ส่วนที่ระบายสีของรูปใดแสดงเศษหนึ่งส่วนสามค่ะทุกคน เศษหนึ่งส่วนสามและนักเรียนจะทราบได้อย่างไร เมื่อกี้เราทำไปแล้วเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คราวนี้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามค่ะทุกคน ภาพไหนเอ่ย ลองดูสิคะ กอหรือเปล่านะ มีสามส่วนแล้วก็ระบายสีหนึ่งส่วน หรือว่าจะเป็นงอ หรือว่าจะเป็นชอกระเชอ ภาพไหนคะ อ่า ภาพแรกเลยค่ะ งองูค่ะ และก็ สอโซ่นั่นเองค่ะ มีแค่นี้นะคะอ่าทำไมถึงมีแค่นี้ ลองมาดูกันค่ะ รูปงองูกับรูป ซอโซ่นะคะ เป็นรูปที่แสดงถึงเศษหนึ่งส่วนสามเพราะว่าทั้งสองรูปนี้นะคะแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าเท่ากันแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าเท่ากันนะคะ เขาส่วนสามแสดงว่าแบ่งสามส่วนเท่าเท่ากัน และระบายสีกี่ส่วนคะแค่หนึ่งส่วนเพราะว่ามีเศษเป็นหนึ่งระบายสีแค่หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสามส่วนเมื่อเราไปดูแล้วนะคะภาพที่มีการแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันก็จะมีแค่สองภาพนี้นะคะอ่าและมีการระบายสีหนึ่งส่วนนั่นเองนั่นก็คือภาพงองูและซอโซ่นั่นเองค่ะทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูภาพนี้กันค่ะนักเรียนรูปนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วนแต่ละส่วนเท่ากันหรือไม่นักเรียนลองสังเกตดูค่ะแบ่งเป็นกี่ส่วนคะและแต่ละส่วนเท่ากันหรือไม่ลองมานับกันนะคะแบ่งเป็นกี่ส่วนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแบ่งออกเป็นสิบสองส่วนและนักเรียนคิดว่าเท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะแต่ละส่วนเท่ากันทั้งหมดเลยค่ะและนักเรียนเห็นอะไรอีกคะมีการระบายสีถูกต้องไหมคะระบายสีไปกี่ส่วนคะ ใช่แล้วค่ะสองส่วนฉะนั้นภาพภาพนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ถูกต้องไหมคะอ่าเราดูนะคะระบายสีไปสองส่วนค่ะจากทั้งหมดนะคะทั้งหมดนะไม่ใช่นับแค่สีขาวที่ไม่ระบายสีนะคะทั้งหมดมีกี่ส่วนจากทั้งหมดสิบสองส่วนฉะนั้นเวลาเราเขียนแสดงเราเขียนได้ว่ายังไงคะเศษสองนั่นเองก็คือส่วนที่ระบายสีเป็นเศษนะคะเศษสองส่วนด้วยทั้งหมดคือสิบสองเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าเศษเท่าไหร่คะสองส่วนสิบสองนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะการที่เราจะดูภาพและนำมาเขียนเป็นเศษส่วนได้นั้นภาพของเราต้องมีการแบ่งแต่ละส่วนเท่าเท่ากันนะคะเท่าเท่ากัน มาดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพนี้ค่ะส่วนที่ระบายสีนะคะเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรอ่านักเรียนลองนับดูสิคะส่วนที่ระบายสีมีกี่ส่วนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนคะทั้งหมดเราต้องนับหมดเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรคะตัวเศษก็คือส่วนที่ระบายสีนั่นเองนั่นก็คือแปดส่วนจากทั้งหมดเท่าไหร่คะเก้าส่วนนะคะจากทั้งหมดนะคะนักเรียนต้องนับทั้งหมดทั้งที่ระบายสีและไม่ระบายสีนะคะคำว่าทั้งหมดคือนับทั้งหมดเลยนะคะ เศษแปดส่วนเก้าถูกต้องไหมคะ เราสามารถเขียนได้เป็นเศษแปดส่วนเก้านั่นเองแปดนะคะ นั่นก็คือส่วนที่ระบายสี เก้าก็คือทั้งหมดนะคะ ที่แบ่งเท่าๆกัน เวลาอ่านก็จะอ่านว่าเศษแปดส่วนเก้าค่ะ ต่อไปภาพนี้ค่ะทุกคน ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนอย่างไรคะ อ่า เราลองมาดูกันสิคะว่า มีการระบายสีไปกี่ช่องคะ เท่าๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดหกช่องค่ะ ระบายสีทั้งหกช่อง จากทั้งหมดกี่ช่องคะ ก็จากทั้งหมดหกช่อง มีหกช่องแล้วก็ระบายสีหมดเลย อ่า หกส่วนระบายสีทุกส่วน ระบายสีไปทั้งหมดหกส่วน จากทั้งหมดมีหกส่วน เวลาเราเขียนแสดง เราก็จะเขียนแสดงได้ว่า เศษหกส่วนหกนั่นเองค่ะ เวลาอ่านอ่านว่าเศษหกส่วนหกนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในข้อนี้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากันเลยคือหกนะคะ เพราะว่ายังไงคะ เขาระบายสีทุกส่วนเลยนะคะ ทุกส่วนเลย ตัวเศษกับตัวส่วนก็เลยเท่ากันนะคะ นักเรียน คราวนี้ค่ะ ครูมีภาพเปล่าๆมาค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนจะระบายสีค่ะ แสดงเศษสามส่วนสี่เนี่ยเราจะทำได้อย่างไรคะ เศษสามส่วนสี่ค่ะนักเรียน เศษสามส่วนสี่นั่นแสดงว่าเราต้องระบายสีสามส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนต้องทำอย่างไรก่อนคะ แบ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้ให้กลายเป็นสี่ส่วนก่อนเท่าเท่ากัน ถูกต้องไหมคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน และระบายสีสามส่วนนั่นเองค่ะ อ่า นี่ไงคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน แล้วระบายสีไปสามส่วนค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เรามีรูปเปล่าๆนะคะ แต่เศษส่วนที่เราให้เขาให้มาก็คือเศษสามส่วนสี่ ฉะนั้นเราต้องแบ่งรูปออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน ย้ำว่าต้องแบ่งเท่าเท่ากันนะคะ และระบายสีไปสามส่วนจากสี่ส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็สามารถได้เศษส่วนมาก็คือเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ เท่ากับในการที่เราระบายสีแบบนี้นะคะ มาดูภาพนี้กันบ้างค่ะ นักเรียนจะระบายสีแสดงเศษห้าส่วนแปดได้อย่างไรคะ เศษห้าส่วนแปดค่ะ แสดงว่านักเรียนต้องแบ่งวงกลมของเราเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ ใช่แล้วค่ะ แบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน และระบายสีกี่ส่วนคะ ห้า ส่วนเก่งมากค่ะอ่าฉะนั้นเราต้องมีการแบ่งนะคะออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันเหมือนขนมเค้กเลยนะคะนักเรียนเห็นไหมคะและเราระบายสีไปกี่ส่วนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนนั่นเองนะคะย้ำนะคะในการแบ่งส่วนเนี่ยเราต้องแบ่งแต่ละช่องเนี่ยให้เท่าๆกันนะคะถ้าไม่เท่ากันไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นะคะ ดังนั้นในข้อนี้เราต้องแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไปห้าส่วนจากแปดส่วนของเรานะคะทำให้เราได้เศษส่วนมาก็คือเศษห้าส่วนแปดนั่นเองค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะอ่านักเรียนแค่นับส่วนที่ระบายสีนะคะเป็นตัวเศษส่วนที่ เป็นส่วนแบ่งทั้งหมดเป็นตัวส่วนนั่นเองนะคะได้เป็นเศษส่วนออกมาค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนั่นก็คือเศษส่วนนะคะจะเป็นจำนวนที่ใช้แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆเขียนแสดงด้วยสัญลักษณ์ที่ประกอบไปด้วยตัวส่วนและตัวเศษนะคะซึ่งตัวเศษนี่แหละค่ะจะแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึงนะคะส่วนที่กล่าวถึงหรือส่วนที่เราระบายสีเมื่อสักครู่นะคะจะเขียนไว้บนเส้นขั้นไว้ด้านบนนะคะส่วนตัวส่วนของเราเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสดงจำนวนในการแบ่งส่วนเท่าๆกันทั้งหมดนะคะทั้งหมดจะเขียนไว้ด้านล่างของเส้นขั้นนะคะเวลาจะอ่านอย่างเช่น เศษสามส่วนสี่เราอ่านชัดเจนเลยเศษสามอ่านด้านบนก่อนนะคะเศษสามส่วนสี่นั่นเองนะคะเป็นยังไงคะไม่ยากเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะครูก็มีงานมามอบให้นักเรียนทุกคนนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะในเล่มที่สองแล้วนะคะนักเรียนให้ใช้แบบฝึกหัดเล่มสองแล้วนะคะ หน้าที่สองค่ะแค่หน้าเดียวนะคะให้นักเรียนได้เตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องเศษส่วนนะคะในการดูภาพนะคะที่มีการระบายสีและเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะพร้อมคำอ่านนะคะทุกคนเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เมื่อเราได้เรียนรู้เตรียมความพร้อมในเรื่องเศษส่วนการเขียนการอ่านไปแล้วนะคะเราจะมีการเปรียบเทียบ มีการบวกลบมากมายนะคะ นักเรียนของคุณครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปเหมือนเดิมค่ะชัดเจนนะคะและส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ